สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องคุกไหมล่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆดริปกาแฟทานเองที่บ้านง่ายๆ แบบไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกาแฟกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็น Everstandard Coffee นะคะ สำหรับรสชาติจะเป็น Light Medium Roast นะคะ เป็นกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางนะคะ รสชาติก็จะละมุนละมุนนะคะ ไม่ได้เข้มมาก สำหรับตัวนี้สามารถหาซื้อออนไลน์ได้ง่ายมากๆค่ะ Shopee Lazada Facebook เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ กาแฟดริปเป็นซองแบบนี้เหมาะมากกับการนำพกพาไปเที่ยวค่ะ แกะออกมาเราก็จะเจอเป็นถุงกาแฟแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกที่ซองกันนะคะ ฉีกง่ายมากๆ ด้านข้างก็จะเป็นกระดาษแข็งแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้วางบนขอบแก้ว เดี๋ยวเราเอาวางใส่แก้วของเราเลยค่ะ ค่อยๆเทน้ำร้อนลงไปนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนอุณหภูมิประมาณ 95 องศานะคะ เทลงไปอย่างต่อเนื่องให้ผ่านถุงกรองลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วกาแฟของเราก็จะค่อยๆผ่านถุงกรองลงไปช้าๆนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้หอมมากๆ สำหรับใครที่อยากทานกาแฟดริปแต่ไม่อยากซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเยอะแยะมากมาย แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 179 บาทได้ 5 ซอง ตกซองละแค่ 35 บาทเท่านั้น และที่สำคัญไม่อ้วนด้วยนะคะ สังเกตที่น้ำกาแฟที่ออกมาจากถุงกรองนะคะ จะไม่มีเศษผงกาแฟแม้แต่นิดเดียวนะคะ ถุงกรองตัวนี้ดีมากๆ เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาถุงกรองของเราออกมาจากแก้วเลย เดี๋ยวเราบีบให้น้ำกาแฟออกให้หมดก่อนนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าใครต้องการเพิ่มรสชาติอย่างน้ำตาลและนม ก็สามารถใส่ลงไปได้เลย โดยที่ไม่ทำให้รสชาติของกาแฟเสียค่ะ สะดวกอร่อยขนาดนี้ ทริปหน้าต้องเอาไปกางเต็นท์ด้วยแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะสำหรับกากกาแฟที่เหลืออยู่ในซอง สามารถนำมาทำเป็นสครับผิวได้ด้วย ให้เราบีบน้ำกาแฟออกให้หมดค่ะ แล้วเราก็เอากากกาแฟตัวนี้ไปตากแดดไว้ แล้วก็เอาไปผสมกับมะขามเปียก ขมิ้น โยเกิร์ต ก็จะได้สครับเพื่อผิวกระจ่างใสแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทานกาแฟนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ